ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน ขาย
เปิ่นค่ะ
อะไรนะ
ร้านเปิ่นค่ะ
ชื่อร้านเปิ่น
ค่ะ
อยู่บริเวณไหนครับ
อยู่รั้วโรงเรียนพิทักษ์ภูเบนทร์ค่ะ
อำเภอโนนสูงนครราชสีมานะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสั่งออเดอร์อะไรครับ
มีชามะนาวค่ะ
ชามะนาว
ชามะนาวแล้วก็อะไรอีกนะคะ ลืมแล้ว <laughs> ชานมค่ะใช่
ชานม ลูกค้าโอมาไกลนะครับวันนี้มาหากินผมก็สั่งไปสองอย่างครับอันนี้อะไรนะ
ค่ะ ค่ะ มอคค่าค่ะ
ชา มอคค่ากาแฟมอคค่าอันนี้
ใช่ แล้วก็ชาเขียวไม่หวานค่ะ
ชาเขียวไม่หวานจุเท่าไหร่ครับชุดหนึ่ง
ค่ะ สองอย่าง50 บาท
สองอย่างแต่25 25อันนี้ก็25เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ชามะนาว30 ค่ะ
ชามะนาว 30ก็ใส่ชากับมะนาวสองอย่างแต่
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่รู้นะเป็น <laughs> อันนี้ก็มี น้ำอัดลมด้วยนะครับ
ใช่น้ำอัดลมก็มี
สนใจก็มาซื้อมาหาราคาถูกนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่หน้า
หน้าโรงเรียนพิทักษ์
วัดใหม่สุนทรหน้าโรงเรียนพิทักษ์ภูเบนทร์นะครับอยู่ใต้ร่มไม้ต้นนี้
ค่ะใช่ค่ะ
ใต้ต้นหางนกยูงฝรั่งนะครับ
ร่มเย็นเป็นสุขค่ะมาเลยค่ะ
ครับโอเคครับชื่อร้านเปิดโอ้ดูราคาขายครับมีเยอะแยะ โอ้มีอะไรบ้างดูนะครับ มีชาไข่มุกด้วยเพิ่มไข่มุกอีก5
ใช่ค่ะ
บาทนะครับครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ